ในปีหน้าเนี่ยวางแผนกันหรือยังว่าเราจะขยับทำอะไรกันบ้างเพราะว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากโควิดและสถานการณ์เศรษฐกิจหลายต่อหลายเรื่องเลยทีเดียวเศรษฐกิจนะคะธุรกิจบางอย่างได้รับผลกระทบแต่เดี๋ยวดูกันต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครวางแผนจะทำธุรกิจอะไรลองมองดูตามด้านของหอการค้าไทยนะคะว่าเขามองว่าธุรกิจใดจะรุ่งธุรกิจใดจะร่วงกันบ้างนะคะศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจัดอันดับธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแพทย์และความงามยังคงมาแรงค่ะส่วนธุรกิจความเชื่อบรรดาสายมูเตลูทั้งหลายโดดเด่นเหลือเกินขณะที่ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์น่าเป็นห่วงมากนายวชิระคูณทวีเทพผู้อำนวยการสถาบันยุทธศาสตร์การค้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรายงานการจัดอันดับ สิบ ธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นผลสำรวจของหอการค้าโพลที่ได้จากการสำรวจผู้ประกอบการรายสาขาผลสำรวจสถานภาพธุรกิจไทยมีเกณฑ์การให้คะแนนจากยอดขายต้นทุนกำไรสุทธิผลกระทบจากปัจจัยเสี่ยงการแข่งขันกระแสนิยมพบว่าสิบ ธุรกิจดาวรุ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ หนึ่ง ธุรกิจการแพทย์และความงาม สอง ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ สาม ธุรกิจด้านฟินเทค การชำระเงินผ่านระบบเทคโนโลยี งานคอนเสิร์ต มหกรรมจัดแสดงสินค้า ธุรกิจอีเวนต์ สี่ ธุรกิจจัดทำคอนเทนต์ ยูทูบเบอร์ การรีวิวสินค้า ห้า ธุรกิจแพลตฟอร์ม ธุรกิจตัวกลาง หรือตลาดกลางด้านอิเล็กทรอนิกส์ และธุรกิจ matching เช่นแพลตฟอร์มหาคู่ สั่งอาหาร เรียกรถ หก ธุรกิจประกันภัย ธุรกิจบันเทิงยามค่ำคืน ผับบาร์คาราโอเกะ เจ็ด ธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม ทัวร์ และธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ธุรกิจโมเดิร์นเทรด ร้านค้าปลีกสมัยใหม่ แปด ธุรกิจโลจิสติก เดลิเวอรี่ คลังสินค้า ธุรกิจตู้หยอดเหรียญ เก้า ธุรกิจ อีสปอร์ต ธุรกิจอาหารเสริม สิบ ธุรกิจยานยนต์ ธุรกิจความเชื่อ ความศรัทธา สายมูเตลู ธุรกิจบันเทิง เช่นละคร หนัง ซีรีส์วาย ธุรกิจเกี่ยวกับกัญชา ใบกระท่อม จากดาวรุ่งไปดูดาวร่วง สิบ ธุรกิจดาวร่วงคือ หนึ่ง ธุรกิจฟอกย้อม ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ วารสาร หนังสือพิมพ์ที่เป็นรูปแบบกระดาษ สอง ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ตามบ้านและสถานที่ทำงาน ธุรกิจโรงพิมพ์ การพิมพ์ เช่นหนังสือแผ่นพับ สาม ธุรกิจคนกลาง สี่ ร้านขายหนังสือ ห้า ธุรกิจเครื่องปั้นดินเผาเซรามิก หก ธุรกิจร้านถ่ายรูป ธุรกิจหัตถกรรม เจ็ด ธุรกิจผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปที่ไร้ฝีมือหรือเสื้อผ้าโหล แปด ธุรกิจคริปโต เก้า โรงเรียนเอกชน สิบ ธุรกิจร้านโชห่วย ขณะที่นายธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจบอกว่าจะเห็นได้ว่าธุรกิจดาวรุ่งปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ในอันดับ สองถึงห้า ล้วนเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มดิจิทัล สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจจากอนาล็อกสู่ดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สังคมทำให้เกิดการก่อตั้งธุรกิจใหม่ขึ้นมา นอกจากนี้การจะทำธุรกิจใดๆ ยังต้องคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆด้วย ทั้งปัญหาสงคราม เศรษฐกิจโลก สถานการณ์โควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ เงินเฟ้อ ภาระต้นทุนต่างๆ ก็ล้วนมีผลต่อการดำเนินธุรกิจ